Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ หลังจากที่พลอยกลับมาจากลาวนะคะ เราก็จะไปซื้อของเข้าบ้านกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรต่างๆนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากทำคลิป1วันของพลอยกับแฟนเนี่ยนานนานมากแล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆ1วันของพลอยไม่ได้มีอะไรที่มัน special นะคะ ก็จะซื้อของเข้าบ้านให้บ้านคุณยายนะคะ ก็จะเป็นพวกอาหารต่างๆนะคะ แล้วก็ของเครื่องใช้อย่างเงี้ยค่ะ จะซื้อทุกอาทิตย์นะคะ1เดือนเนี่ยจะซื้อทุกอาทิตย์เลย แล้วก็บ้านพลอยเนี่ยจะเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ วันนี้เป็นวันพักผ่อนนะคะ เราสองคนก็มีที่ไปแล้วค่ะ ก็จะไปคาเฟ่นะคะ ในตัวเมืองบุรีรัมย์เลยค่ะ ชื่อคาเฟ่ลาพัสคาเฟ่นะคะ คาเฟ่นี้เนี่ยจะเป็นสไตล์ที่เราแบบตกไปตลอดนะคะ แล้วก็ชอบกินเค้กของที่นั่น เพราะที่นั่นอร่อยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยรอติดตามกันนะคะ จริงๆวันนี้ว่างมากค่ะ ขออภัยในความใส่แว่นนะคะ ทุกคนเพราะว่าอากาศร้อนมากๆเลยที่บุรีรัมย์นะคะ อันนี้คนขับรถพลอยค่ะฮันเน่ say hello หน่อยค่ะ
Hi.
<laughs> นะคะ แฟนเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยออกกล้องเท่าไหร่ มั้ง <laughs> เป็นบางครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาจากคาเฟ่เสร็จแล้วกินอะไรเสร็จหมดแล้ว relax เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปที่แมคโครกันค่ะ เพื่อไปซื้ออาหารนะคะ มาไว้ทำเนาะแล้วก็แวะไปบ้านยายนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ1วันของเราก็จะไม่ได้มีอะไรมากค่ะ เดี๋ยวตามเข้ามาเลยค่ะ จริงๆอ่ะ แฟนเขาก็จะมีอาหารของเขาเป็นอาหารไทยบ้างฝรั่งบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่า1วัน หรือใน1สัปดาห์ที่เราซื้อของอ่ะเราซื้ออะไรบ้าง โอเคค่ะ โอเคค่ะมา อันนี้ what you buy today?
We buy fish, chicken, pork, beef. อะไรนะ Let's see.
Powder? Alexi
Let's see.
พอเข้ามาข้างในแล้ว คิดไม่ออกว่าจะซื้ออะไรนะคะ คิดไม่ออกเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะซื้ออะไรบ้าง ที่เราซื้อก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะอาหารก็จะเยอะ แต่แฟนเนี่ยก็คือจะความจำดีกว่าพลอยนะ Buy something paper this we know.
And sweet.
Okay.
Let's buy some sweet.
<laughs> Every week.
Ah.
Okay. Let's go. I think อันเนี้ยคือแฟนอาจจะคิดถึงยายตลอด ของยายก็จะมีเค้กกล้วยหอมที่แฟนจะซื้อนะคะ แล้วก็ เป็นสังขยาไส้สังขยาอย่างนี้นะคะ แฟนก็จะคิดถึงยายตลอด แล้วเขาก็จะรู้ว่ายายอ่ะชอบอะไร ไม่ชอบอะไร Forget มา
Take over there.
Let's go home.
Go home.
<laughs> Success. ตอนนี้ภารกิจของเราเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ค่าเสียหายวันนี้หรือสัปดาห์นี้นะคะ อยู่ที่ 3,452 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาปกติของทุกๆสัปดาห์นะคะ จะน้อยจะมากขึ้นอยู่ กับ เรากินมากกินน้อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาของขึ้นรถกันเลยค่ะ นี่นะคะ แฟนก็จะเป็นคนเอาจัดแจงของขึ้น ภารกิจของพลอยได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะ จากการซื้อของไปนู่นไปนั่นไปนี่ เคลียร์เสร็จเรียบร้อยภายใน1วัน ถึงเวลาก็ยังไม่จบต้องกลับบ้านไปแล้วก็เอาของใส่ตู้นั่นนู่นนี่นี่นู่นนั่นของใช้อะค่ะ ต่างๆนานาเนาะ คนนี้ค่ะผู้ช่วยพลอยค่ะฮัลโหล
Bye bye.
<laughs> bye bye นะคะ bye bye ทุกคลิปค่ะแม่ และทำไมต้องซื้อของพวกอาหารเนี่ยทุกอาทิตย์เลย อาทิตย์ละ 4-5 พันอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ แฟนเขาก็ชอบทำอาหารกินเองอะค่ะ มากกว่าซื้อ เพราะว่าเขารู้สึกว่ามัน fresh มันใหม่ มันสดกว่านะคะ กว่าที่เราไปซื้อ ถ้าเราไปซื้อเราไม่รู้ว่าที่ร้านอะเขาจะทำแบบสดใหม่เหมือนที่เราทำไหม แต่ที่นี่แต่ของพลอยเนี่ย แฟนพลอยเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบให้แบบ ทำอาหารที่มันสดที่มันใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะชอบทำแบบนั้น วันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูคลิปพลอยจนจบใน วันเดย์เราทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ชีวิตประจำวันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ เราทำงานหนักมาแล้ว แล้วก็เรา อยาก relax อะไรเงี้ย การ relax ของพลอยกับแฟนก็จะมีแค่นี้แหละค่ะ เราทำงานหนัก เราทำงานแบบไม่ได้พัก พอถึงเวลาพักผ่อนก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ relax เราลุยงานเราก็ลุยงานทั้งสองคนนะทุกคน
ประตู
อ่ะ แฟนยังไม่ลืมนะคะ เพราะว่าแฟนชอบกินปลาทูมากเมื่อกี้เขาเตือนพลอยบอกว่ากินปลาทู <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะซื้อปลาทู ด้านหน้านะคะ ทางกลับบ้านของเรานะคะ แฟนชอบกินปลาทูมากทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่ามันอร่อยดีกินถึงแล้วค่ะทุกคน วันนี้ร้านเปิดไหมอ๋อเปิดค่ะนี่ปลาทูนึ่งแม่กลอง จอดเลย อันนี้ you like ปลาทูเหรอ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
นั่งรถไปคุยกันไปนะคะ จริงๆอ่ะวัตถุประสงค์ของพลอยนะการทำ YouTube เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่แบบ challenge ดีเนาะเป็นอะไรแบบใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยทำอะค่ะ แต่พอดีเนี่ย พอรู้สึกว่าคนที่เขาอยากเห็นชีวิตพลอยมากขึ้น กว้างขึ้น เขาก็อาจจะ เราอะถ่ายทอดชีวิตของเราเรื่องราวของพลอยกับแฟนเนี่ยลงใน TikTok เนี่ย บางครั้งเนี่ยเราอาจจะ ลงอาจจะยังไม่หมดนะคะ แต่พอทีเนี้ย เรามาทางช่อง YouTube เรามาทำอะไรที่มันเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นวิดีโออย่างเงี้ยอย่างที่พลอยทำแล้วก็พูดเนี่ย ก็ ทุกคนอาจจะเห็นว่าพลอยเห็นอีกมุมหนึ่งของชีวิตพลอยกับแฟนในแต่ละวันที่เราใช้ชีวิตกันนะคะทำงาน แล้วก็พักผ่อน relax นะคะ ไปตาม step ของชีวิตเรา จริงๆพลอยกับแฟนนะใช้ชีวิตเรียบง่ายมาก ๆ ที่บุรีรัมย์ไม่ได้มีอะไรที่มันพิเศษหรืออะไรเลย แต่ที่เราอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่า เป็นความเข้าอกเข้าใจของกันและกัน แล้วก็ คือเขาก็เรียบง่ายสำหรับพลอยแล้วพลอยก็เรียบง่ายสำหรับเขาอะไรเงี้ยจากที่ถามเขานะคะ ทุกๆคนจะเห็นชีวิตของพลอยกับแฟนนะมากขึ้นผ่านจุดๆนี้ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามพลอยในช่อง PloyJay Story นะ ที่ตามพลอยมาจากช่อง TikTok นะคะ PloyJay Story เช่นกันนะ แล้วก็ อยากให้พลอยทำวิดีโอแบบนี้นานๆ แล้วก็แชร์ชีวิตในแต่ละวันของพลอยเนี่ยนานๆเนี่ยทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้พลอยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำวิดีโอ ดีๆ หรือวิดีโอเราสองคนแบบนี้ผ่านหน้าจอของทุกๆคนนะคะ ผ่านอาจจะแบ่งปันความสุขเล็กๆ น้อยๆ หรือจะอาจจะแบ่งปัน คำถามที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้แล้วพลอยประสบพบเจอมา แล้วพลอยก็ได้แชร์ประสบการณ์ตรงนั้นออกจากคลิปหน้าเนี่ยใครอยากให้พลอยทำอะไร หรืออยากให้พลอยไปไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวพลอยเนี่ยจะพยายามทำตามคำขอของทุกคนที่คอมเมนต์มานะคะ ก็ยังไงเนี่ยก็ช่วยกันติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนก็ด้วยนะคะ กับช่อง PloyJay Story ค่ะ บ๊ายบายค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ